ดวงปักแรกในเดือนมีนาคมของชาวราศีกันย์ในเรื่องของการงาน การงานในปักแรกของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ถือได้ว่างานของคุณจะประสบความสำเร็จคุณมีความมั่นใจในเรื่องของการทำงานมากพอสมควรเลยทีเดียวคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้ทรัพย์สินเงินทองได้ชื่อเสียงรวมถึงการงานที่เกี่ยวกับการเจรจาการค้าสำหรับชาวราศีกันย์ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในช่วงปักแรกนี้ทำอะไรก็จะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จพูดจาก็จะทำให้ก่อให้เกิดเงินทองมากมาย ดังนั้นความมั่นใจของตนเองของคุณสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงปักแรกนี้เป็นสิ่งสำคัญหากคุณมีความมั่นใจในตนเองและฝ่าฟันและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากการเจรจาการค้าการขายหรือการทำงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้รับโชคลาภเป็นอย่างดีรวมถึงได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่การมีชื่อเสียงการเป็นที่ยอมรับของบุคคลภายนอกทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมไปกับความสำเร็จในเรื่องของการงานของคุณในช่วงปักแรกนี้ในเรื่องของการเงินการเงินในปักนี้คุณค่อนข้างจะมีรายรับที่ให้มาจับจ่ายใช้สอยได้พอสมควรแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีความลังเลที่จะตัดสินใจอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความลังเลในการใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างอยู่บ้างแต่คุณก็ยังมีรายรับที่พอที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในช่วงปักแรกนี้ได้อย่างไม่ติดขัดมือเลยทีเดียว แต่สิ่งที่อยากจะเตือนคุณเกี่ยวเรื่องของการเงินก็คือการตัดสินใจด่วนและเร็วเกินไปแม้ว่าคุณจะมีการเงินเข้ามาดีพอสมควรแต่ก็ไม่อยากให้คุณได้ใช้อารมณ์หรือในการตัดสินใจเพราะว่าคุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินหรือการซื้อของที่ไม่ตรงกับที่คุณต้องการก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในเรื่องของความรักความรักของชาวราศีกันย์ในปักแรกนี้ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นอยู่ในช่วงที่แฮปปี้มากเลยทีเดียวคุณจะมีการนัดเจอกันไปสังสรรค์กันหรือเปลี่ยนสถานที่หรือมีความสุขกับคนในครอบครัวมากพอสมควรคุณอาจจะมีการเดินทางการท่องเที่ยวไปกับครอบครัวและเป็นการกระชับความสัมพันธ์หรือเติมความสดใสให้กับครอบครัวได้อย่างมากในช่วงปักแรกนี้สำหรับคนโสดคนโสดช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณเพราะช่วงนี้คุณค่อนข้างจะดูมีเสน่ห์มากพอสมควรคุณจะมีความมั่นใจในตนเองเพิ่มขึ้นทำให้คนเข้ามาหาคุณมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวคุณมีโอกาสที่จะได้เลือกเฟ้นคนที่เข้ามาหาคุณได้อย่างมากหน้าหลายตาถือได้ว่าเป็นช่วงที่มีเสน่ห์และมีโอกาสเลือกสำหรับชาวราศีกันย์ค่อนข้างสูง